คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตรงกับวันศุกร์นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับในหวยรัฐบาลไทยไปไทยนะครับในเดือนธันวาคมนะครับได้ข่าวว่าจะออกสามครั้งนะครับก็คือวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะครับหรือวันที่สามสิบเอ็ดประมาณนี้หรือเปล่านะครับแอดดินไอคิมได้ยินแว่วๆมานะครับ อ่าก็รอดูกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบเก้า นะครับครั้งที่สิบเก้าแล้วนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับข้อสอบไทยนะครับแนวทางเลขที่ออกนะครับก็คือสามเจ็ดห้า แปดศูนย์ห้า นะครับข้างล่างศูนย์ห้านะครับข้างบนศูนย์ อ่าข้างล่างข้างบนศูนย์ห้านะครับข้างล่างศูนย์แปดนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของ รัฐบาลไทยนะครับบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับเกือบแตกสามตัวนะครับสำหรับสูตรมังกรทองของเรานะครับได้เจ็ดศูนย์ห้าได้เก้าศูนย์ห้านะครับออกออมสินนะครับเก้าห้าศูนย์นะครับบางท่านก็เอาคู่จับวินก็จะเข้าอยู่นะครับศูนย์ห้านะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับกับชุดตารางวินของมังกรทองนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับกันเยอะนะครับท้ายคลิปว่าอยากชมสูตรของรัฐบาลไทยนะครับสูตรของมังกรทองนะครับ ช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็คือเลขสูตรนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับเป็นสูตรของมังกรทองแอดคิมก็มีอยู่สามสูตรในการคำนวณนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับ เลขออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณวันอังคารออกวันพุธก็คำนวณวันพุธออกวันพฤหัสก็คำนวณวันพฤหัสนะครับออกวันไหนแอดก็จะเอามาบวกสูตรให้วันนั้นนะครับ แอดก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับมังกรทองนี่เข้ามาแล้วนะครับเป็นเดือนที่เก้าแล้วนะครับล่าสุดนะครับก็คือวันที่หนึ่งนะครับตรงวันพฤหัสนะครับเลขที่ออกศูนย์แปดนะครับนะครับนิดเดียวเองนะครับถ้าสามกับแปดตัวเดียวกันนี่จริงเลยแล้วก็แปดศูนย์ห้านะครับมานะครับเลขหัวเลยนะครับเลขวันพฤหัสนะครับก็เข้าอยู่ นะครับสำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์เลขเด่นก็จะมีเลขหกเลขสามเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งเลขแปดกับเลขศูนย์คือเลขส่วนเกินสามารถประกบคู่ประกบวินได้เหมือนกันนะครับแอดก็จะคัดลงในตารางให้ หกคู่นะครับชุดวินมันเกินมาตัวหนึ่งนะครับ ชุดวินหกตัวพอนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับอ่าก็ถือว่าไม่เยอะเกินไปนะครับก็จะมีเลขศูนย์ นะครับเลขหกหลักก็มีเลขตัวหกตัวนะครับก็มีเลขหนึ่ง อ่าเลขห้า เลขเจ็ด เลขหก แล้วก็เลขแปดนะครับสำหรับนะครับผมสูตรนะครับในงวดประจำวัน วันศุกร์นะครับที่สิบหกนะครับตรงกับลาวพัฒนาพอดีนะครับ สำหรับสองตัวนะครับแอดก็ประกบคู่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เจาะได้ตามนี้นะครับ ชอบค่อยตามนะครับ เน้นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นรูดนะครับผมหรือว่าวิ่งนะครับ อยู่ที่นะครับศูนย์ แล้วก็แปดนะครับเน้นรูดศูนย์กับแปดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ชอบวิ่งก็วิ่งชอบรูดก็รูดนะครับชอบเจาะแอดก็จะเจาะให้นะครับ เจาะนะครับก็จะเจาะให้ประมาณสัก อ่าสี่คู่นะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ สำหรับศูนย์นะครับก็ระวังศูนย์หนึ่ง ไปกลับนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับระวังศูนย์ห้าห้าศูนย์มาหลอกมาหลอนนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับรัฐบาลไทยแล้วก็ระวังศูนย์หก นะครับหกกับเก้าตัวเดียวกันกลับหัวได้นะครับเป็นหกเป็นหกเก้าก็ได้ประมาณนี้เนาะเป็นศูนย์หกหรือศูนย์เก้าแล้วแต่ความชอบนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือศูนย์เจ็ด นะครับก็จะเจาะประมาณนี้นะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับก็คือแปดก็จะมีศูนย์แปด ไปกลับนะครับไปกลับนะครับสำหรับสายเจาะก็จะมีแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดห้าห้าแปด แอดก็จะเจาะในตารางเลยแล้วก็ แปดห้าห้าแปดนะครับแปด แปดหกหกแปดนะอ่า ตามนี้นะครับหรือพี่น้องจะชอบแปดเจ็ดในตารางก็แล้วแต่นะครับจะเอาไปจับคู่จับวินในตารางนะครับแอดก็จะเจาะให้ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับ แอดคิมก็จะเน้นให้นะครับก็ระวังอยู่ที่ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับสำหรับสองตัวเนาะเอาสองตัวก็ระวังศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับหกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดก็น่ากลัวนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็จะอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็คูณแปดนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินเจาะออกมาให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับงวดที่แล้วก็เก็บแตกสามตัวเจ็ดศูนย์ห้านะครับออกแปดศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้านะครับออกแปดศูนย์ห้านะครับไปออกออมสินนะครับก็ตามตามชุดวินได้เลยนะครับสำหรับสามตัวนะครับก็ระวังอยู่ที่ นะครับ ห้านะครับ ศูนย์ แล้วก็เก้านะครับแล้วก็ เจ็ดแปดห้า ห้าเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดห้า ห้าเจ็ดแปดนะครับแล้วก็ ห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ห้า อ่า ห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับตามนี้นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งเห็นหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นหรือเปล่ามีขยับมาฝั่งนี้นิดหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็จะเจาะให้ประมาณสี่คู่นะครับสำหรับเด่นน้องก็จะแถมให้นะครับอ่าก็จะเป็นสอง สาม ห้านะครับแถมแล้วก็ อ่าหก ห้า เก้าอันนี้คือแถมนะครับแถมให้สองคู่ใจดีนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่อง แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นนะครับกำลังใจในการคิดคำนวณบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมครั้งต่อไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับที่แอดมินมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับหรือว่าเม็ดเดียววิ่งบนเม็ดเดียววิ่งล่างก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิวนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ